จนถึงตอนนี้เป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบสาม ของซีซั่นปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ มาริซิโอ โปเชติโนดูเริ่มจะค้นหาสิบเอ็ดตัวจริงที่ดีที่สุดได้แล้ว ภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่เป็นหลักที่เหลือก็แค่เกียร์นักเตะให้เหมาะสมกับหมากการเล่น โรเบิร์ตซันเชสนอนมาในตำแหน่งนายทวาร หลังบ้านมีเจียโกซินวาเป็นหลัก ลีวายโควิลเป็นรอง เช่นเกมที่เบอร์โนบาดิชิลฟิตกว่าก็ได้เล่น ส่วนแบ็กสองข้างกัปตันอย่างลิสเจมกับรองกัปตันอย่างเบนชีเวลเป็นตัวยืน ซึ่งวันนี้เบนชีเวลยังไม่พร้อมเป็นมาร์โคคูเรยาที่ออกสตาร์ท มิดฟิลด์คู่กลางเอนโซเฟร์นันเดสจับคู่กับมอยเซสไครเซโดหรืออย่างวันนี้สลับเป็นเลลี่อูกูโชกูบ้าง ส่วนเกมรุกคอนเนอร์การาเกอร์ขึ้นสูงไปประสานงานร่วมกับโคพราเมอร์และราฮิมสเตอร์ลิง ส่วนหน้าเป้าจนกว่าที่คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูจะฟิตถึงระดับ หรืออาร์มันโดโบยาหายจากความกระดูกยุง ก็ต้องเป็นนิโคลัสแจ็กสันรับเหมา คำว่าลงตัวในที่นี้คือเริ่มชัดเจนแล้วสำหรับ สิบเอ็ด คนแรกที่อาจจะมีเปลี่ยนบ้างก็เล็กน้อย ส่วนผลงานลงตัวหรือฟอร์มเข้าที่เข้าทางชัดเจนว่ายังไม่ใช่ ด้านเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่ของสาลิกาดง ยังคงต้องแบกรับปัญหานักเตะบาดเจ็บติดชาร์ตนัมเบอร์วันสูงสุดของพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ แถมยังมีซานโดโตนารีที่แบนยาวแบบไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน อีกทั้งในรายของโรอิสฮอลตัวยืมจากสิงห์เชลซีที่เกมนี้จะลงเจอกับต้นสังกัดแม่ไม่ได้อีกคน หายไปครึ่งทีมแบบนี้ฮาวจึงไม่มีทางเลือก นอกจากเรียกนักเตะเยาวชนขึ้นมาสมทบทีมชุดใหญ่ที่นำโดยโรอิสไมลี่เด็กปั้นวัย สิบเจ็ด ปีที่ลงตัวจริงแดนกลางเลยทันที สิ่งที่แปลกดีสำหรับเชลซีในยุคของโปเชติโน่นั่นก็คือก่อนหน้านี้ สอง นัดชนะสเปอร์ สี่หนึ่ง กับเสมอแมนซิตี้ สี่สี่ เท่ากับว่า สอง นัดซัดกระจาย แปด ประตู แต่ถ้าวัดจาก สอง นัดหลังที่เสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่สี่ กับแพ้นิวคาสเซิล หนึ่งสี่ จะเห็นได้ชัดว่าปัญหาของเชลซีอยู่ตรงไหน สอง นัดโดนเจาะไป แปด ประตู นัดนี้แม้ครึ่งแรกจะจบลงที่ หนึ่งหนึ่ง แต่ก็หวุดหวิดจวนเจียนเหลือเกิน ประตูแรกกองหลังเชลซีวางกับดักล้ำหน้าพลาด โดยที่มาร์คคูคูเรยาไม่ขยับตามลายเพื่อน จนอเล็กซานเดอร์อีซักว่างโล่งโจ้งและปิดบัญชีแบบไม่พลาดในนาทีที่ สิบสาม เท่านั้น หลังจากที่พวกเราตีเสมอได้แล้ว นาที ยี่สิบหก ก็เกือบโดนเม็ดที่สองเร็ว ยังดีที่จังหวะโถมโขกเตะมุมของโชลิงตัน บอลเบี่ยงเสาออกไปอย่างหวุดหวิดเฉียดฉิว ทางที่โรเบิร์ตซานเชสไม่อยู่ในจุดที่จะป้องกันได้แล้ว ประตูแรกจับกับดักล้ำหน้าพลาด เสร็จอเล็กซานเดอร์อีซัก ประตูที่สองตั้งโซนเกมรับพลาด โดนจามาลัสเซลทะลุเข้าช่องว่างในกรอบหกหลา โขกผ่านโรเบิร์ตซานเชสแบบง่ายๆ ประตูที่สาม สมาธิมีปัญหาหลังเขี่ยเริ่มเกม เจโกซินวาจับบอลคืนหลังของโคพาเมอร์ลั่นห่างตัว เสร็จโชลิงตัน พาบอลเข้าไปล่อเป้าแบบง่ายๆ สิบ นาทีเศษถัดมา ลิสเจมจับบอลห่างตัวอีกเช่นกัน จนต้องตัดฟาวล์แอนโทนีกอร์ดอน และโดนใบเหลืองที่สองเป็นหนึ่งแดงไล่ออกจากสนาม ปิดท้ายประตู สี่หนึ่ง แอนโทนีกอร์ดอนเล่นงานเบอร์โนบาดิชิลแบบเบ็ดเสร็จทั้งฉีกหนีไปรับบอล และเมื่อเข้าระยะทำการแล้วก็โยกหนีก่อนกดเข้าเสาไกล สองนัดหลังเสีย แปด ประตู และ สิบสาม เกมผ่านไปเชลซีเสียกระจาย ยี่สิบ ลูก มากกว่าทั้งเบรนท์ฟอร์ด คริสตัลพาเลซหรือเอเวอร์ตันเสียอีก จนถึงตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าเชลซียังคงตั้งหลักตั้งลำสร้างมาตรฐานสูงๆอย่างไม่ได้ ยังขึ้นขึ้นลงลงและเดาทางยากลำบากอยู่ในทุกเกมเหมือนเดิม ประเด็นสำคัญคือทำท่าว่าจะมาแต่ก็ไม่มาเสียที ปล่อยให้แฟนๆรอเก้อถึงผลงานที่ดีและมีความต่อเนื่อง เกมที่ สาม อัดลูตันทาวน์ สามศูนย์ หลังจากนั้นแพ้ สอง เสมอ หนึ่ง เกมที่ เจ็ด เกมที่ แปด ชนะ สอง นัดซ้อน แถมยันเสมออาร์เซนอล แต่ถัดมาก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้าน และหลังจากนั้นถล่มสเปอร์ สี่หนึ่ง กับการทวงแต้มกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แล้ว ก็อย่างที่เห็นครับ กลับมาแพ้นิวคาสเซิลแบบสิ้นสภาพสิง ในส่วนของนิวคาสเซิลแม้แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าการที่รักษาตำแหน่ง top four เอาไว้เป็นปีที่สอง คืองานที่ยากระดับเข็นครกขึ้นเขา โดยเฉพาะหลังจากแกว่งๆไปในช่วงเริ่มต้นซีซั่น แต่อย่างไรก็ตามเกมนี้พวกเขาแสดงเห็นชัดแล้วว่าการยกระดับตนเองขึ้นไปในปีก่อนไม่ฟลุกนะครับ และมาตรฐานนั้นก็ยังอยู่ในปีนี้ อาจจะเป็นเกมที่สิงห์บลูเชลซีแพ้เพราะเล่นพลาดกันเองมากกว่า แต่ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าด้วยสกอร์ที่ห่างกันแบบนี้นิวคาสเซิลดีกว่าเชลซี ก็ต้องไม่ลืมว่านัดนี้ฮาวขาดนักเตะไปกี่คน ทั้งเจ็บทั้งแบน แต่ก็ผ่านเชลซีได้แบบสบายขนาดนี้ ก็พร้อมๆกับที่เชลซีคงลุ้นลำบากหน่อยในการที่จะกลับสู่หัวตารางในปีนี้